เดินฟาร์ม
ฟาร์มดิ แล้วไอ้ภาคไหน ไม่ภาคไม่ออก
425เหรอ
ภาคที่ร้อย
ได้เลยตอนนี้กู403เฮ้ยขอโค้ดหน่อยเด ไม่ได้นี่หว่าโทรศัพท์อยู่นู่น
เด็ก
ก็กูจะฆ่าทีละตัวทีละตัวเลยนะ
ถ้ามึงเอา
เฮ้ยกูต้องไปตีไอ้พวกนั้นซ้ำแล้วก่อนเลยว่ะ เนี่ยไอ้พวกนั้นอะไอ้อยู่ด้านนู้นอะ
ใช่ไง
ไอ้เหี้ยมันจะได้ตีกูไม่เข้า
แล้วก็เอาแบบ เรื่องต้องแบบก่อน
นั้นเลเวล405ป่ะ
410ก็ได้
ได้ เออตีที่นี่ดีกว่าเยอะเลย
โอ้ ของกูจะเผาปลา จะเผาปลา
ไม่รู้เผาอะไรยังไม่เผา เผาไหมล่ะ มีเผาไหมล่ะ
เพื่อนรอเพื่อน ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อนเนี่ย มึงออกดิมึงภาพไว้
หนึ่ง
มามึงเอาผ้าออกดิ
อะไร อะไรนะ
เอาผ้าออก
ภาพอะไร
ผ้าออกไอ้ผ้า ออก
หนึ่ง
ตอนนี้กูอยู่5 ล้าน
1 ล้านเอง1,700,000
มึงก็ดูเลย
กูอยากเอาเลข7กูอยากจะใส่เนี่ยมันมาอยู่ข้างหน้าจะกลายเป็น7 ล้าน
เอา99 2 ตัว
ใช่ใช่ใช่
เออ
ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้โห โอ้โห
เห็นไหมมอนตัวนี้ตีกูไม่เข้าเลย
อ่า
ไม่กูจะอัพไอ้ขาดำด้วยซันจิอ่ะ
หลังนะมึงก็ไปอัพกดอัพแค่หมัดพอ
กูให้กูอัพตีนน่ะเหรอ
เออ
ไม่เอาอ่ะ
อัพไอ้ อัพ
sniper ลากหัวคม
ไม้
ๆควายพงโกส้นตีนว่ะ เดี๋ยวพงโกส้นตีนแน่นอนเด็กกูว่าตรงนั้น
เวลเท่าไหร่ร้อยเลย
404ครับเลขสุดด้วย งวดนี้คงไม่ได้ออก
มาเลย เอา มา นั้นมึงเข้าไอ้มรกต ไป เพราะแต่กูค่อยไปฟาร์มนกนักเรียนไม่แหละฟาร์มเหมือนกันแหละ พวกกูใช้ผลเพราะไอ้ดินไอ้กูใช้ผลแสง เป็นผล เป็นแสง
ผ้าคลุมอันนี้ได้มาจากไอ้นั่นบอส
บอสงู
บอสนั่นน่ะไอ้บอสลาวา
ไม่ใช่ ไอ้มารินฟอร์ดนี่
กูได้มาจากลาวา
กูไม่ไปจากมารินฟอร์ด
กูไม่รู้ไงกูจำไม่ได้ละ อติโต
ว่าไอ้บอสลาวามันในนี่เฉยบอสลาวามันดับปืน ถ้ามึงก็ผลศิลปินนั่นนี่ เออ
ทำไมกูคิดไม่ได้วะ
มึงก็ผลศิลปิน
เจ๊ก็มาเก๊กยา
เออไม่ได้แล้วเออพูดไป
เมื่อเช้าเด็กปิงด้วย เกือบต่อยโทรศัพท์แล้ว ไม่ มึงแค่มาเจลกูบอกเลยโทรศัพท์กูไม่เปิดแน่นอน เปิดเสียงมั่งมึงเหรอ ดีขนาดไหนเหรอไอ้เหี้ยเบียวอปตกรรมมากๆเลย ไอ้ที่โตอ่ะไอ้โตหน้าหีอ่ะ ไอ้โตหน้าหี ทำไมมันไม่ใช่พระเจ้าดิ ไอดอล ปัญญาอ่อนไอดอลที่แบบปัญญาอ่อนเต้นสันเต้นหามเหี้ยอะไรไม่ศาสตร์
ไลฟ์ฟ้าเออ
เขาแบบเป็นกล้าม
อันนี้
ไปซื้อไปกินเซเว่นดีกว่า
การไง
ฮะ กูบอกแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ฟังไงเที่ยงไอ้เที่ยงไอ้เหี้ยเที่ยงไอ้สัส เที่ยงไอ้เหี้ย
ไม่ก่อนเลย
เที่ยงไอ้สัส เที่ยงไอ้เหี้ยเที่ยง ไอ้สัสเที่ยงเหี้ย
มันก็ไป กลาง
ถึงมันต้องไปตรงกลางมันก็เข้าได้
ไม่ได้
ได้เคยอยู่ครับ
กูไม่เคยหรอก
โอ้ยขี้โม้จัด กาเกมกาก ใช่
ก็
เล่น
ไม่ อยาก
แน่ใจเหรอ ไอ้กูขอเล่นแบบผลไฟแล้วมึงเล่นผลแข็ง เป็นไงล่ะเฮีย รู้ยังว่ากูทำไมกูไม่ใช้บินอ่ะ เฮียมันปล่อยนั่นมาเฮียโดนกูตลอดไง การตลาดไงล่ะตลาดมืด กระดาษหน้าซองปริบาปริบากระดาษหน้าซอง ใช่ไง ไอโชว์สปีดที่มันร้องอ่ะ ใช่ไงกูว่าแล้วมันไม่ใช่ไอ ปิดแน่นอน ใช่ แล้วมันเป็นคนแรกของประเทศไทยหรือว่าไม่ใช่ของประเทศไทย
ไม่
มันเป็นคนแรกมั้งไอ้ที่ได้กิน KFC ตลอดชีวิตอะ จริงเหรอของคนแรกที่สุดในโลกนี้เหรอ
เออใช่
เพราะเขากิน KFC แล้วขาเขาอีกแม่ก็จะเป็นเกา
เกา
กูกินไก่ไม่ค่อยบ่อยนะทุกวันนี้กูกินแต่ต้น หรือว่ากูกินจานเข้าไปอ่ะ กูเอาต้นไม้ใส่จาน รู้ป่ะเขากูซื้อมาราคาเท่าไหร่7 บาท รู้ป่ะขายให้ตาเลยตาจอย
แล้วไม่ได้ตา ไป
ต้นไม่รู้สึกดีๆให้ตาจอยแม่ง
ก็
ทำไมอะไรเพลงขวัญบินอ่ะไอตอนนั้นอ่ะไอที่มึงลอยไอ้ฟันอ่ะ ไอขวานของไอจอยไม่คมอ่ะ เป็นไงครับคุณอยากได้โค้ดแล้วโค้ดแบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน ตอนนั้นกูได้ตอนนั้นใส่เสื้อผ้าอยู่ขวานของจ่อยไม่คมเมื่อกี้มึง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้ดังกันเลยเพราะขวานของจ่อยไม่คม
คุณไม่ขับมันจะแบบ ว่าไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย รอบที่สอง
มันต้องมาก็ได้นะ
กูช่วยมึงเอง มาช่วยเพราะเวลกูทันแล้ว
โอ้ยแล้วไม่มึงทำนะไม่ได้มึง500ใช่ไหม
กูเล่นใช่กูมีไอดีเวล500จริง กับไอเวลไอ300วันนี้ไปก็
ตอนนี้กูไม่รู้กูจะทำยังไงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เข้าสักทีน่ะ
ต้องมึงนะ
โอเคเข้าแล้วไอ้เหี้ย
ที่ใหม่
ต้องเดินใช่ไหมเนี่ย ปัญญาอ่อน
นะ ไม่รู้ ว่า วัน
พวกมึงมาช่วยตีหน่อยได้ปะ กูจะตีนะกูจะตีให้มันตายนะ อย่าไม่ตีนิดเดียวให้มันเลื่อนเดียวจะได้นั่นไง โอ้ยผมเลยว่าเจ็บโคตรเร็วครับ
ได้ คน
ไปหนูไม่เอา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  นี่แหละมาช่วยหน่อยดิไปไหน
ตามผม
ได้ได้ได้ไปหนึ่งนะแป๊บแป๊บ ผมแป๊บแป๊บผม
มา เออ น้ำ แมวไป ไป เงียบ
กูเตรียมใส่โค้ดได้เลยใช่ไหม
เอาไปมา
โอ้ยอะไรนะ อะไร เอาต้มไปดิ
อะไร ไม่รู้หรอก ก็กู
ให้ใครวะ
ใครอะ
เปิด MVP แม่งไหม
ฆ่าเลย
กูไม่ฆ่าหรอกไอ้เหี้ยฆ่าเดี๋ยวไว้สัตว์ไม่เอาอ่ะ
ฆ่าดิ กลัวอะไรอะ เจ้าฟ้ามกลัวอะไรมัน เนี่ยดีกูเลิกแค่พันแล้วอันนี้ ก็คนแข็งตื่น คนแข็งตื่นก็ใช้ดีกัน
เหรอ
ไม่ใช่
เด้ ถามสกิล
นี่อันนี้เนี่ยดูดิ เนี่ย
เฮ้ยตื่นเหรอ
เออ
ทำได้ไงอ่ะไอ้กลัวนะมึงไม่ได้ทำอ่ะ
กูทำเอง
ไอเนี่ยไม่ใช่ไอดีหลักของมึง
ไอดีกู
ไอเนี่ยของไอดีเพื่อนมึง
ของกู
ของเพื่อนมึง
เพื่อนกูมาอีกดีหนึ่ง
พาวพิวพิว
เพื่อนกูมาไอตัน อันนี้กูไปกับมือเว้ย
นี่ครับ
ว่าก็คือ ไอ้ก็คือตัวไอหมวกอะตายสีแดงไฟแดงเนี่ยเออ
อ๋อ
นั่นแหละ มันก็เลยมันถึงได้
แล้วของกูต้องโดนดันป้าขาดำอ่ะ
มันลงดันมันต้องสอง
เออทำต้องทำไงอ่ะ
มันต้องมีเงินอยู่1 ล้าน
มันโง่ย
5 ล้าน แล้วก็ทำไมใช้แฟกมิน50,000
กูไม่เอาหรอกเฮีย
ก็คือไอ้เงิน1 ล้านต้องไปให้ กูเล่นถึงล็อกกูเล่นไม่กู
อยู่ไหนวะ
กูหาของที่
กดใต้น้ำมาหรอ มึงไปที่เกาะคุกแล้วมึงก็พยายามมองแล้วมึงจะเห็นเกาะใต้น้ำ
ไปทำมองไงไปมอง
เจอเฮียอะไรมึงไอ้สัตว์
นี่เอาไปไงเอาไปลงน้ำได้ด้วยไปไง
เดี๋ยวกูตบไอ้เฮีย
เอาเว้ย เนี่ยเอา
โอ้ยคนแสงว่ะกูสายตื่น
ไหม เห็นดิ กูจะละ เฮ้ยมาแล้ว มาจ้าไอ้ส่งมาช่วยแล้วไปข้าวบอส
แต่ไปตีด้วยดิ
เอา
ไม่เอาดิขอตีด้วยดิไอ้มดมึงตีได้ตัวที่เลเวลกูไม่ต้องไอ้นั่นอะ ตีหลายรอบเลยไอ้เหี้ยสัตว์นรก
ไม่ต้อง
เกิดปะนะ
ไม่เกิด no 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 no
เฮ้ยมีคนจุดพลุเหรอ
ไม่เกิดจริงๆไม่เกิด
มีคนจุดพลุเหรอวะ
ลำแสง
ตรงไหนวะ ไหนวะมีคนจุดพลุอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนวะ เกิดไหมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ในไอ้นรก
เกิดดิ ไอ้ฝ้ายไหนวะมึงอยู่ไหน
สึกคนเลย
ไอ้ฝ้าย ปิดไอ้ฝ้ายนะ
มึงมาช่วยหน่อยเถอะขอร้อง
ดู ได้
โอ้บอสที่นี่โคตรกากเลย
มา วาดสีแล้วไปไหม
แล้วสเปเซียม อยากได้สกินเซเว่นอ่ะ ให้เป็นอะไรกับฟิวเดอร์ซัน
อ๋อเนี่ย
โอ้ยพง นี่มันมีเนี่ยเลยอ่ะมึงไม่ แล้วแต่มันเปิดร่างใหม่ด้วยอ่ะ ไอ้พวกมันมีร่างเหรอ
สองล่าง
เชี่ย
มันนี่ มันไอ้มีนั่งเกกับร่างงู ติดชุดฟัน อ๋อ
จัดการเอง จัดการเอง ไหนวะ
เนี่ย
มันชอบเป็นเหมือนสไปเดอร์แมนเลย วายยะไอ้เหี้ย
ดาบซิเบอร์เกย์
ยังไงพงตีกูบอกแล้วเหี้ยกูว่าแล้วพงต้องตี เหี้ยไม่
ไม่ได้อะ
แล้วกูได้ไหมล่ะ
มาเร็วๆดิมาเร็วๆดิ
แป๊บนึง
เร็วๆเอาไอ้เหี้ย โป้ง ไม่โดนโป้ง
วง
โป้ง
คนเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปนะ
นี่ไง
โอ้ยยังพี่ไปไหนวะได้ครับ
ได้ปะ
ได้ดิ
โอ้ได้แล้วเนี่ย ไปฟาร์มหินแต่แล้วก็เดี๋ยวผมของไปขุดหินเดี๋ยวขอฟาร์ม
ไปเลยไปเลยไปไหนก็ไปไปไอ้เหี้ย
กูไปฟาร์มก่อนแป๊บไปฟาร์มไอ้ตรงนี้
ควายเหี้ย
ปุ๊บตัวตรงนี้แหละ
แย่งกูฟาร์ม อะไรกูเชื่อมึง
อะไรตรงนี้อะไรกูจะช่วยอะไรกูจะช่วย
กู ดีนะกูปล่อยคลิปอ่ะ
กูจะช่วย
โคตรต้มมาม่าแล้วทำไมไม่ใส่จานอ่ะ เอาจานเอาไว้ใส่เงินนี่ว่ะ สัก7 บาทอ่ะ
คือว่า
เฮ้ยไอ้นี่มันใช้ดาบโซโล3 ดาบนี่ว่ะ
ไม่
ไอ้เนี่ย
เรา
ใช่ไงแต่มันเหมือนโซโลไง
ไม่เหมือนไม่
ก็ถ้าสมมติต้องเวลาถ้าสมมติมึงแบบจะได้เหมือนแบบโซโลอ่ะมึงต้องไปซื้อดาบในเกาะหิมะ ก็ซื้อดาบโซโลในเกาะหิมะ
แต่ว่ากูไม่อยากโซโล เพราะว่าอะไรกูไม่อยากโซโล ต้องจริงไง ก็คือต้องยอมแลก
อันนั้นคือเพื่อนมึงทำ
กูทำเอง
ไม่ใช่กูไม่ใช่อ่ะ
จับกูทำเองจับ
ไม่ใช่จ้ะ
กูพูดไปกูไม่รู้
ขี้โม่จ้ะ
กูไปดูที่เขาบ้า
ขี้โม้ขี้โม้เหี้ย
เพื่อนกูมันแบบได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำได้ไง มันก็กู
ไอคนที่กูไปด่ามันปะ
ก็ที่มันทำก็มันเสียแล้วไงที่
อ่ะ
ก็ เสียแล้วไงเสียแล้ว
เฮ้ยอะไรวะนะ อะไรแปลกๆวะ เฮ้ยดูดิเวลาไอ้ที่นี่มามันจะโจมตีด้วยไฟตลอดเลยเว้ย
พ่อเนี่ยแดงเลย ตังค์ต้อง200,000ใช่ ใช่ ใช่ใช่ก่อน ก่อนนะ
ก็เอาดิ
ก็คือกูอยากหลัง
เฮ้ยดูดิสังเกตที่รองเท้าดิเดี๋ยวตีไหนเหี้ยมันจะมีลาวาเหมือนไฟเลยอะ
โอ้ ไอ้ ต้องแบบไอ้รอบเสือแน่นอนนะ ก็สามารถเป็น
เอ
มาก
โอเค
แล้วก็
410